ตอน ห้องของใคร ตั้มย้ายเข้าหอพักใหม่ คืนแรกผ่านไปด้วยดี แต่พออยู่ไปไม่กี่วันเขาเริ่มสังเกตว่า ของในห้องชอบไม่อยู่ที่เดิมทั้งที่เขาอยู่คนเดียว ตั้มตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด เช้าวันรุ่งขึ้น เขาเปิดดูภาพย้อนหลัง และพบว่าทุกคืนตัวเขาเองอีกคนเดินหยิบจับใช้สิ่งของต่างๆภายในห้อง ทั้งที่เขาไม่เคยจำได้เลยว่าเคยทำแบบนั้น คืนหนึ่งเขาแกล้งหลับ แต่รู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ เขาค่อยๆลืมตาและพบว่า ตัวเขาอีกคนยืนอยู่ที่ปลายเตียง จ้องมองเขานิ่งๆ ตั้มถามด้วยเสียงสั่น นายเป็นใคร อีกฝ่ายตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา นี่ห้องของฉัน ตั้มพยายามไล่อีกฝ่ายให้ออกไป แต่อีกฝ่ายเพียงแค่ยิ้มเย็นแล้วพูดว่า นายสิที่เป็นคนบุกรุก ตั้มตกใจสุดขีดรีบเปิดประตูวิ่งออกจากห้อง ตั้มวิ่งออกจากห้องไป แต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาหยุดนิ่ง ในกระจกเงาหน้าลิฟต์ ไม่มีเงาของเขา และข้างหลังเขา ผู้เช่าคนใหม่ยืนอยู่มองไปที่ห้องของเขา พร้อมกับถือยันไล่ผีไว้ในมือ